สวัสดีครับ กลับมาพบกันอย่างไม่เป็นประจำนะครับ คือวันนี้มันเกิดคอนเทนต์หนึ่งเพราะว่าผมมองว่าพื้นที่ตรงนี้นะในช่องของผมเนี่ยคนในช่องผมนะถือว่าเป็นพี่น้องผมเป็นพี่เป็นน้องนะครับ ซึ่งคอนเทนต์ผมหลักๆเนี่ยเป็นคอนเทนต์กีฬา คอนเทนต์กีฬาเนี่ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยผมไปเจอครีเอเตอร์ทุกวงการเลย แล้วผมก็ถามว่าผมเนี่ยทำคอนเทนต์บาส ผมจะอยู่รอดในวงการนี้ได้ยังไงนะครับ เขาก็บอกผมว่าทางเดียวที่จะรอดคือคุณต้องรับการพนัน ไม่มีสปอนเซอร์ดีๆมาสนับสนุนกีฬาบาสที่แบบคนไม่สนใจหรอก ซึ่งผมก็ไม่ได้รับนะครับ แล้วก็ปล่อยผ่านไป จนวันเมื่อวานนะครับ ก็เห็นข่าวในหน้าฟีดเนี่ย มันเป็นข่าวกับเรื่องการพนันออนไลน์ มันเป็นการพนันแบบว่ามีผัวเมียคู่หนึ่งมาจากบ้านที่ยากจนทำงานก่อร่างสร้างตัวมาจากอยู่ห้องเช่าราคาถูก จนทุกวันนี้มีบ้านเป็นของตัวเอง มีลูกหนึ่งคนที่น่ารัก สร้างครอบครัวมามีบ้านมีรถ มันดูเป็นครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นนะ แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยสามีเนี่ยไปติดการพนันออนไลน์ เสียเงินแบบโอ้โหเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยรายได้แทบทั้งหมดเนี่ยหมดไปกับการพนันออนไลน์ รวมถึงหนักข้อเข้าอยากจะเอาคืนเนี่ยเอาเงินกระปุกที่เป็นค่าเทอมของลูกเนี่ยไปทุบแล้วเอาเงินทั้งหมดเนี่ย ไปเล่นการพนันทั้งหมด จนสุดท้ายเนี่ยเมียทนไม่ไหวขอให้ผัวเลิกเล่น ผัวก็บอกว่าใครก็เล่นกัน เราเลิกเล่นให้ไม่ได้ แล้วสุดท้ายเนี่ยผัวก็ขนของออกจากบ้านหนีไปเลย แล้วก็มีอีกหลายกรณี มีบางคนเนี่ยจากว่าเล่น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 ทีละ20 บาท 30 บาท เป็นพันเป็นหมื่น จนมากสุดเนี่ยเสียเป็นแบบ 5-6 แสนติดหนี้ตั้งแต่อายุน้อยๆ มันทำให้เราฉุดคิดนะครับ คือผมอยากจะชวนคิดว่าจริงๆเนี่ย ผมเข้าใจนะ คนไทยเนี่ยมันคนไทยหัวใจนักสู้อยู่แล้ว จริงๆเลยคุณลองเลยว่าคนไทยเนี่ยการพนันเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันอยู่แล้ว เราไม่พูดกันแบบตอแหลนะ ผมว่าเราเนี่ยหยิบโยงกับการพนันกันมาตั้งแต่เด็กอะอย่างตัวผมเองเนี่ย การพนันที่เกี่ยวกับชีวิตผมนะ ก็โยงตั้งแต่ป.4 อะป.4 อยู่ในหมู่บ้านเตะบอลในหมู่บ้าน หมู่บ้านข้างๆ มาท้าเตะบอลกินตังด้วย เห็นไหมบอลกินตังอ่ะเหมือนในหนังในแฟนฉันน่ะรวมกันคนละ5 บาท 5 บาท แล้วก็เตะบอลกินตังกัน มันก็โยงเรามาตั้งแต่ป.4 แล้วก็ไอ้การพนันออนไลน์หรือการพนันฟุตบอลเนี่ย มันก็โยงกับคนไทยตั้งแต่ เข้าม.ต้นก็มีเพื่อนชวนเล่นการพนันอยู่แล้วแบบ5 บาท 10 บาท 20 บาท มันไม่ใช่เรื่องไกลตัว ผมมองว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัว แต่จะฉุดคิดนิดนึงว่าทำไมเนี่ยคนไทยจำนวนมากนะครับ ผมมองว่าตอนนี้การพนันออนไลน์เนี่ยแม่งเป็นปัญหาสังคมนะเพราะว่าคนเราเนี่ยคืออยากจะรวยทางลัด รายได้มีหมื่นกว่าบาทแต่อยากเล่นการพนันออนไลน์ให้ได้มากกว่ารายได้เป็น 2-3 หมื่น ผมว่ามันไม่เคยมีใครคือทุกคนเนี่ยไปโทษว่าการพนันมันไม่ดีการพนันมันเป็นเรื่องที่แย่ แต่อยากจะให้เปรียบเทียบ mindset ของคนไทยกับคนต่างประเทศนิดนึงนะครับผมเนี่ยมันเคยมีเมื่อ 2-3 ปีก่อนเนอะผมไปดูบอลที่เวมบี้ไปดูบอลที่แมนซิตี้เจอกับเชลซีตอนนั้นเนี่ยมันเป็น Charity Shield เราก็ตกใจนะคือบ้านนู้นเนี่ย ที่อังกฤษเนี่ย บ่อนการพนันถูกกฎหมายนะเขาเปิดอยู่เหมือนเปิดมากกว่าเซเว่นอีกอะคือเยอะกว่าเซเว่นอีกเดินไปไหนก็เจอเดินหัวมุมไหนก็จะเจอสามารถเข้าไปแทงได้ไปกากบาทแล้วก็ขึ้นเงินกันแล้วก็ในสนามเวมบี้นะ <laughs> ในสนามฟุตบอลนะครับคุณลงออกจากสแตนเดินเข้าอุโมงค์มาเตรียมเข้าห้องน้ำนะมีเป็นบูธเล็กๆอ่ะ เป็นให้สามารถกาการพนันได้อ่ะ ผมเดินไปฉี่ที่เวมบี้เนี่ยผมก็เห็นเด็กตัวเล็กๆเนี่ยไม่น่าเกินป.2 เดินมากับพี่ชายประมาณป.6 เด็กป.2 กับป.6 เดินเข้าไปในแล็กโบก เดินเข้าไปในที่การพนันถูกกฎหมายที่ในเวมบี้อ่ะแล้วก็ ไปหยิบบิลมา1บิล แล้วก็กาบิลกันแล้วก็ส่งบิล ซึ่ง เฮ้ยถ้ามันเป็นบ้านเราเนี่ย มันไม่เคยมีใครพูดมุมนี้นะ ถ้ามันเป็นบ้านเราอ่ะมันคงแบบเป็นเรื่องแบบคอขาดบาดตายอ่ะเด็กประถมเดินไปเล่นการพนันน่ะมันดูแบบไอเด็กคนนั้นมันต้องแบบอยู่ในครอบครัวที่แย่ขนาดไหนมันถึงแบบเล่นการพนันแต่เด็กแต่ว่าที่อังกฤษเนี่ยไอเด็กสองคนนั้นเนี่ยเขาเหมือนลงกันแค่คนละปอนด์ คนละปอนด์คือคน1ปอนด์คือ50บาทไอพี่กับน้องเนี่ยเหมือนเก็บเงินค่าขนมอ่ะเหลือเงินค่าขนมอ่ะคนละปอนด์แล้วลงแทงเนี่ย2ปอนด์2ปอนด์2คนก็คือ2ก็คือ100บาทและเขาแทงอะไรเขาไม่ได้แทงเอารวยเหมือนบ้านเรา เขาก็แทงว่าผมจำได้เลยว่าผมตามดูไอเด็กคนนั้นอยู่ว่าเด็กมันแทงอะไร สิ่งที่เด็กมันแทงเนี่ยมันเป็นเด็กใส่เสื้อแมนซิตี้มาแล้วมันก็แทงว่าเกมนั้นเนี่ยอากูเอโรจะยิงซึ่งถ้าอากูเอโรยิงเนี่ยมันจะได้ประมาณ7ต่อแทง1บาทได้7บาทแทง2ปอนด์ใช่ไหม2ปอนด์100ก็ได้700บาท แล้วพอครึ่งแรกเนี่ยอากูเอโรยิงปุ๊บไอเด็ก2คนเนี่ยผมจำได้ว่าผมไม่แน่ใจนะว่ามันเดินไปในลักโบกมันขึ้นเงินได้เลยหรือเปล่าระหว่างเกมอ่ะอากูเอโรยิงครึ่งแรกมั้งแล้วมันก็เหมือนไปขึ้นเงินแล้วก็เอาเงินตรงนั้นอ่ะมาซื้อไส้กรอกกินเนี่ย เราอยากจะบอกว่าการพนันเนี่ย คือคุณเห็นไหมว่า สิ่งที่ผมเจอการพนันไม่ได้เลวร้ายอ่ะมันคือแบบเดินเข้าไปเล่นเพื่อเอาตังค์ไปเล่นแทงสนุกเพื่อซื้อไส้กรอกหรือว่าเหมือนผมตอนที่ไปบาร์ที่สกอตอย่างเงี้ยก็ไปนั่งดื่มนะครับไปดื่มกันแล้วก็ดูฝรั่งเขากาบอลมาเขาก็กาบอลแบบ 2-3 คู่อ่ะเหมือน step บ้านเราคู่1คู่2คู่3เขากาคู่1คู่2แล้วพอคู่3เขาเข้าเสร็จเนี่ย เขาจากดื่มเบียร์1แก้วเนี่ยเขาก็เพิ่มว่าไปสั่งพิซซ่ามาเพิ่มสั่งสเต็กมาเพิ่มแล้วก็ซื้อเบียร์มาเพิ่ม เขาเอาบิลที่มันถูกเนี่ยไปขึ้นเงินเพื่อได้กินมื้อดีๆจะเห็นได้ว่าฝรั่งเนี่ยคือที่ต่างประเทศเนี่ยเขามองการพนันเป็นเหมือนโบนัสอะเหมือนเอาเงิน1บาทเอาเงิน50บาทไปแลก150แต่จะเห็นได้ว่าคนไทยเนี่ยมันไม่ได้คิดแบบนี้คนไทยเราเนี่ยหัวใจนักสู้เราเนี่ยคนไทยมันมีเลือกบางระจันอยู่เราเนี่ยเล่นเอารวยอย่างเดียวอย่างฝรั่งเนี่ยเขาเล่นกัน200 300 500เขาหาเงินได้วันละ 1,500 เขาก็อาจจะมาเล่นแค่300แบบ 10% 20% ของรายได้แต่ว่าคนไทยที่เราเห็นในการพนันออนไลน์เนี่ยพวกคุณไปเสพติดกับการพนันแล้วคุณก็มองว่าการพนันจะทำให้คุณรวยสมมุติคุณมีรายได้ 15,000 บาทรายได้ขั้นต่ำเนี่ย ผมเห็นว่า ในข่าวนะ คุณมีรายได้ 15,000 บาทเนี่ย คุณเล่นเกิน 15,000 บาทต่อเดือนด้วยซ้ำรวมถึงคุณเล่นเสียคุณยังไปกดบัตรเครดิตไปกู้นอกระบบแล้วก็เอาเงินทั้งหมดที่มีมาเล่นการพนันรวมถึงเล่นปากเปล่าเป็นเดือดเป็นร้อนชาวบ้านผมไม่ได้เชิญชวนให้คนมาเล่นการพนันนะแต่ผมอยากแสดงให้เห็น mindset ที่มันต่างกันของคนไทยกับคนอังกฤษอะ คนอังกฤษเขาเล่นเพื่อได้กินมื้อพิเศษ เล่นเพื่อเป็นโบนัสแล้วก็ดูบอลสนุกเล่นแค่10ปอนด์5ปอนด์แถวแถวนี้ แต่คนไทยอ่ะมีหมื่นเล่น 40,000 มีหมื่นเล่น 12,000 20,000 คือผมมองพวกที่มาเป็นนักวิเคราะห์เป็นอาจารย์ศาสตราจารย์ก็พูดแต่ว่าการพนันมันไม่ดีอ่ะแต่ผมว่า mindset มันต่างหากที่มันผิดอ่ะวิธีคิดที่ว่าการพนันน่ะจะทำให้คนรวยอ่ะผมว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ผิดซึ่งคนไทยอ่ะจะคิดแบบนี้แต่ต่างประเทศอ่ะเขาเล่นกันแค่เล่นแค่ดูสนุกเล่นเพื่อให้ได้กินมื้อพิเศษแล้วก็ มันเลยเป็นความต่างกัน สุดท้ายเนี่ยผมอยากจะบอกว่าการพนันมันไม่ว่าจะแบบการพนันสุราบุหรี่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีหมดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณใช้มันแล้วควบคุมมันได้อะใช้มันแค่น้อยๆอะ มันไม่ใช่สิ่งที่แย่ คือใครสูบบุหรี่โอเคมันก็เรื่องของเขาตัวเขาถ้าไม่รบกวนคนอื่นไปสูบในที่สูบได้มันก็ถูกต้องและไม่รบกวนคนอื่นคุณจะตายก็ตายของตัวคุณเองคุณดูดเยอะคุณต้องเป็นมะเร็งดูดน้อยอ่ะมันก็พอดีดื่มสุรา แล้วมันไม่ไปเดือดร้อนคนอื่นดื่มน้อยๆวันละขวดอย่างเงี้ยอ่ะมันก็ถือว่าเพิ่มความดันในตัวคุณอันนั้นก็ใช้อย่างถูกต้องการพนันคุณเล่น50 บาท100คุณมีรายได้เป็นหมื่นๆเล่นแค่100 200แล้วหยุดแค่นั้นอย่าหวังว่าจะรวยจากมันอย่าหวังว่าจะเอาคืนจากมัน mindset ที่ผิดเนี่ยคือ mindset ที่ว่าหวังจะรวยกับการพนันตอนนี้ไอ้ที่มันประเทศไทยมันชิบหายเนี่ยเพราะคนไทยเนี่ย ไม่ได้เล่นการพนันแต่โดนการพนันเล่น เพราะเมื่อคุณเสียการพนันคุณจะเอาคืนจะเอาทุกอย่างที่ตัวเองมีเอารถเอาบ้านไปแลกกับการพนันอันนี้คือ mindset ที่ผิดผมแค่อยากจะบอกว่า คือ เราไม่สามารถห้ามการพนันในโลกนี้ได้แต่ว่าเราต้องเข้าใจตัวเราเองก่อนว่าการพนันมันทำให้เรารวยเว้ย แล้วก็อยากจะบอกเรื่องนึงก็คือว่าคนที่ติดการพนันนะครับก็อยากจะแชร์เรื่องนึงแล้วกันคือเราเห็นในเคสตอนต้นพูดต้นคลิปที่เราพูดถึงว่าคนติดการพนันแล้วเสียครอบครัวเสียครอบครัวเสียลูกเสียแฟนอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีกรณีคนใกล้ตัวนะแบบเป็นเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยจากเป็นคนดีมากเลย นิสัยดีทุกอย่างดีหมดอะไรเงี้ยสุดท้ายวันหนึ่งไปติดการพนัน แล้วก็ต้องมาโกหกเพื่อนๆว่าแบบ พ่อเป็นมะเร็งแม่ป่วยแล้วก็เที่ยวยืมเงินคนทั่ว สุดท้ายแล้วเรื่องเนี่ยความลับไม่มีในโลกพอมันโป๊ะแตกทุกคนรู้หมดเนี่ยว่ามันเป็นเรื่องโกหก เพื่อนคนนี้จากเป็นคนดีนะเป็นคนน่ารักทุกคนให้ยืมเพราะเขาเป็นคนดี เขาก็หายไปจากสังคมเลยกลายเป็นว่าติดการพนันจนตกงานเพื่อนก็ไม่มีแล้วก็หายไปจากโลกเลยผมมองว่าบางทีเนี่ย เล่นการพนันเล่นได้แต่อย่าให้การพนันเล่นเรา ผมไม่ได้สนับสนุนการพนันนะแต่ว่าผมรู้ว่าความพอดีอ่ะมันเป็นสิ่งที่จำเป็นอ่ะแล้วผมรู้สึกว่าสิ่งที่มันผิดอ่ะมันไม่เคยมีใครคือทุกคนเนี่ย ทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยการพนันไม่ดีการพนันไม่ดีอย่าไปยุ่งการพนันไม่ดีแต่ทุกคนไม่เคยบอกว่าการพนันก็ธรรมดาถ้าคุณเล่นไพ่ตาละ5 บาทในบ้านคุณเองเนี่ย 5-6 คนขำๆกับอาม่าเนี่ยในค่ำคืนหนึ่งก็ 200-300 บาทแล้วก็ได้ความสนุกเนี่ย เฮ้ยแม่ง happy มากมันไม่ใช่เรื่องไม่ดีเว้ยมันก็แล้วแต่คุณแต่ว่าถ้าคุณมีหมื่นคุณเล่น 20,000 คุณเล่น 30,000 เนี่ยอันนี้คือ mindset ที่ผิดผมมองว่า mindset อ่ะแม่งสำคัญกว่าการพนันเรารู้สึกว่า เราเห็นเรื่องนี้เราไม่เคยมีคนชวนคุยอ่ะเราไปเห็นที่นู่นเราก็เห็นว่าเด็กแม่งป.2 กับเด็กป.6 อ่ะเดินเข้าบ่อนการพนันถูกกฎหมายไปกาแล้วมันก็กาแค่ว่ามันเชื่อว่าอากูเอโร่จะยิงอ่ะสุดท้ายอากูเอโร่มันยิงได้แล้วมันก็ได้เงินอ่ะ เฮ้ยมันก็ happy ว่ะแต่ว่าคนไทยอ่ะแม่งเล่นเอารวยผมเลยมองว่าถ้าใครเนี่ยอยู่ในพื้นที่ตรงเนี้ย ดูอยู่ตรงเนี้ยเป็นพี่เป็นน้องผมรู้สึกว่าเราอยู่ในวงจรกีฬาเนอะเราเจอคนเป็นกลุ่มผู้ชายเจอคนใกล้ตัว ผมเชื่อว่าเรื่องพวกนี้มันใกล้ตัวมากใกล้ตัวแบบ ผมคิดว่าคน100คนต้องเจอเรื่องแบบนี้เกินครึ่งอ่ะ ต้องเจอเพื่อนชวนแบบ10 บาท20 บาท50 บาท100อะไรเงี้ย ผมแค่อยากจะบอกว่าอยากให้คนในพื้นที่ตรงนี้ ไม่โดนการพนันเล่น ให้คุณเป็นคนเล่นมัน เล่นถ้าคุณจะเล่นเล่นในจำนวนที่คุณ control ได้ ถ้าคุณไม่เล่นเลยคุณเป็นคนที่โอเค แต่ถ้า คุณโดนมันเล่นอยู่ก็เลิกซะไม่คลิปนี้ไม่ได้เชิญชวนคนเล่นการพนันนะแต่ว่าแค่อยากจะบอกว่าบริบทกับ mindset ของคนไทยกับคนต่างประเทศมันต่างกันบางสิ่งเนี่ยมันแย่แต่ว่ามันแย่โดยแบบไม่มีใครอธิบายได้ว่ามันแย่หรือไม่แย่ เราอยากจะเล่า แค่ประมาณนี้นะครับ เอาแหละหวังว่าพื้นที่ตรงนี้ก็มีแต่พี่ๆน้องๆเราหวังว่าพี่น้องเราจะไม่เป็นเหยื่อของการพนันจะเป็นคนที่ฉลาดพอเป็นคนที่เข้าใจมันมากพอและถ้าจะเล่นเป็นคนเล่นมันอย่าเป็นคนโดนมันเล่นขอแค่นี้แล้วกันนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนานๆ หลังจากนี้ก็คิดว่าอาจจะแบบ จะมีคลิปที่แบบทำอย่างอื่นบ้างอาทิตย์ละคลิปประมาณนี้ไว้มีโอกาสหน้าเจอกันคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้เช่นเดิมนะครับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับถ้าชอบกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกันมีเรื่องอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับสวัสดีครับ